มาเฟียข้ามชาติกำลังกัดกินประเทศไทยจริงหรือเปล่า ปัญหาที่น่ากังวลที่สุดในปัจจุบันคือการที่กลุ่มมาเฟียข้ามชาติหรือจีนเทากำลังเข้ามามีอิทธิพลและสร้างความเสียหายอย่างหนักในประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการฟอกเงินและการสร้างอาณาจักรในธุรกิจศูนย์เหรียญซึ่งส่งผลต่อธุรกิจสุจริตของคนไทยในพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างรุนแรงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมผู้บริหารเรือนจำพิเศษกรุงเทพถึงยอมเป็นลูกสมุนรับใช้ให้กับกลุ่มนี้และที่สำคัญมีใครอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาหรือไม่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไทยยังคงลืมไป นายวิโรจน์ ลักษณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้เสนอข้อเท็จจริงที่น่าตกใจว่ากลุ่มจีนเทาเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่เข้ามาทำธุรกิจฟอกเงินแต่ยังสร้างอาณาจักรศูนย์เหรียญขึ้นมาในประเทศไทยอีกด้วยซึ่งส่งผลให้ธุรกิจสุจริตของคนไทยในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตเกาะพะงันต้องปิดตัวลงเรื่อยๆนายวิโรจน์ยังเสนอคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมในยุคที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีมีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือแต่จีนเทามาเฟียข้ามชาติที่ชั่วช้าถึงไม่กลัวมาตรา สี่สิบสี่ แต่กลับเป็นเพียงประชาชนที่ทุจริตเท่านั้นที่กลัวจุดนี้ คือสิ่งที่น่าสงสัยและควรต้องสอบสวนย้อนหลังถึงยุคคสช.คณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อหาคำตอบว่าใครอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนี้นายวิโรจน์ยังเสนอข้อเท็จจริงที่น่ากังวลว่าเงินจากแก๊งสแกมเมอร์ที่หลอกลวงออนไลน์เฉพาะในประเทศไทยมีมูลค่าสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาทต่อปีวันละ สามร้อยสิบหก ล้านบาทเงินเหล่านี้จำเป็นต้องถูกฟอกและนำไปสร้างอาณาจักรเพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยอาจกลายเป็นคู่หูโจรที่คอยเอาเงินสกปรกจากแก๊งสแกมเมอร์ที่กัมพูชามาเก็บให้และอาจส่งผลให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการปราบ ปรามการฟอกเงินของโลกพิจารณาติดบัญชีเทาและแบล็คลิสต์ให้กับทั้งกัมพูชาและไทย ดังนั้นการสืบสวนขยายผลย้อนหลังจึงเป็นสิ่งจำเป็นโดยต้องย้อนไปตรวจสอบตั้งแต่ในยุคคสช.และต้องใช้พรบป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมาใช้ในการสืบสวนขยายผลอายัดทรัพย์และติดตามเส้นเงินของมาเฟียข้ามชาติที่สุดท้ายนี่คือคำถามที่น่าสนใจและควรต้องตอบทำไมประเทศไทยยังคงไม่สกัดกั้นทุนเทาข้ามชาติอย่างเด็ดขาดคุณคิดว่าใครคือผู้ที่อำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มมาเฟียข้ามชาติเหล่านี้มาร่วมตอบคำถามเหล่า นี้ในส่วนของความคิดเห็นกันเถอะ